เชิญชมและพบกับบรรยากาศ กิจกรรมข่วงผญาสามวัยใจเดียวกัน
วันนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็ถือว่าจะได้เอาองค์ความรู้ตรงนี้
สนุนเวทีจัดกิจกรรม ห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าแดดสนธรรมพิทักษ์เจ้าอาวาสวัดท่างามเจ้าคณะตำบล
สาม วัยใจเดียวกันนะครับในวันนี้ทุกท่านนะครับ การสืบสานประเพณี
นี่คือภาพบรรยากาศโดยรวม ที่ได้นำเสนอ ประธานในพิธีคือ นายพิเชษฐ์ปุ้ยน้อย นายอำเภอป่าแดด ประธานตัวแทนฝ่ายสงฆ์คือ หลวงพ่อพระครูวรธรรมพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดสันเจริญ และในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนภายในพื้นที่เขตอำเภอป่าแดด ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่น และโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอป่าแดดทุกโรงเรียน รวมจนถึงโรงเรียนผู้สูงอายุในเขตพื้นที่อำเภอป่าแดด โดยกิจกรรมภายในงาน แต่ละซุ้มกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมของแต่ละโรงเรียนมาโชว์ผลงาน รวมถึงทำกิจกรรมด้านทักษะต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเยาวชนและผู้สูงวัย บนเวทีก็มีการแสดงสลับสับเปลี่ยนของแต่ละโรงเรียนในพื้นที่ ซึ่งเป็นเวทีที่ทำให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกทุกเพศทุกวัย หลังจากเปิดพิธีแล้ว ประธานพิธีทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ และประชาชนที่มาเยี่ยมชมนั้น ร่วมเดินชมกิจกรรมของแต่ละซุ้ม เมื่อถึงเวลาเที่ยงเราเราก็ได้ชิมรสชาติอาหารพื้นเมืองกันอย่างอร่อยอร่อย และโดยเฉพาะซุ้มผู้สูงวัย โรงเรียนผู้สูงอายุ ก็ได้เติมเต็มความสนุกสนาน ทักษะอีกมากมายให้กับผู้เข้าร่วมชมในครั้งนี้
ต่อไป ป่าเงะได้ที่หนึ่งเสียงปรบ
และที่สำคัญน้องๆหนูๆอนุบาลก็ร่วมสนุกสนานด้วยการเขย่าอังกะลุงกันเป็นการสัมผัสดนตรีที่แปลกใหม่ที่น้องๆหนูๆไม่เคยสัมผัสแม้ไม่เป็นเสียงเพลงแต่เราก็สนุกกันจ้า และมาต่อด้วยการรวมของผู้สูงวัยในการเขย่าเพลงอังกะลุงกันอย่างสนุกสนาน เพื่อสร้างสมาธิและลดการเป็นอัลไซเมอร์อีกทั้งสร้างความสามัคคีในการบรรเลงเพลงกัน
มันหลายอยู่ละอ่อนหลายนะ
สุดท้ายก็สรุปกันอย่างสนุกสนานโดยการลำวงของผู้สูงวัยให้เกิดรอยยิ้มและร่างกายที่แข็งแรง และนี่คือบรรยากาศของข่วงผญาสามวัยใจเดียวกัน ท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับทุกฝ่ายที่สนับสนุนกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณครับสวัสดีครับ